สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JOE&NAM IN NYC แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีเพลง Live Session ของน้องเป็นต่อค่ะ เพลงนี้เราติด <laughs> เอฟ ซี น้องๆ คนหนึ่งที่แบบมาทวงเพลงแบบหลายรอบมาก แต่ว่าเราก็ไม่มีเวลามาทำเราก็แบบ ตอนนี้ก็เลยกลับมาทำให้แล้วนะตัวเอง คือเราอะเป็นติ่ง LAZ one ใช่ไหมก็ยังติดตาม LAZ one อยู่ตลอด แต่ว่าไม่มีเวลาได้มา reaction เป็นช็อตฟีลแรงไปไหมของเป็นต่อ featuring F.HERO เวอร์ชัน Live Session นะคะ ซึ่งเรายังไม่เคยดูเพลงนี้ เพลงที่เป็นเวอร์ชันปกติเราเคยดูแล้ว เอ็ม วี น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูช็อตฟีลแรงไปไหมของ Live Session ซึ่งเป็นต่อเสียงดีอยู่แล้ว มาลองเวอร์ชันนี้ก็ต้องเพราะมากแน่ๆ ไปดูกันเลยค่ะช็อตฟีลแรงไปไหม Live Session โหปอตอ cover เพลงอะไรก็เพอร้องเพลงอะไรก็เพอ
คุยแต่ไม่ได้คบให้รอจนกว่าจะพร้อมแต่เธอก็ยังอ้อมค้อมก็เธอบอกชอบอยู่คนเดียวแล้วจะพิมพ์ว่า
โหเหมือนคนละเพลงเลยอะ น่ารักอะ
good night good night good night
ก็ได้กันได้อุ้ยชอบอะ
แล้วที่เธอน่ะไปเที่ยวที่ไหนตอนไหน
ที่ไหน เออดีดีดี
ไม่ใช่แฟนใช่ไหมแต่ให้รอก็ไว้ไม่รีบอะไร
โหอย่ามองเลยแม่ด้วยสไตล์แบบนั้นลูก
เธอบอกกับฉันว่าไม่อยากมีใครงงเลยเปิดตัวคบกับเขาคือไรเอาละที่ผ่านมาให้ฉันนั้นรอทำไม ชอบฟีลแรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงและฉันและเธอ
ช็อตฟีลแรงไปไหม เล่นหูเล่นตาเก่งปอตออ่ะ
ลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไป
จะไม่โดนตกได้ไงเนี่ย
ง่ายๆเลยรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิ
ดีดี ดีดี โหชอบเวอร์ชันนี้ว่ะ
รู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไง
เข้าดีไง
มันช็อตแรงไปไหมเธอ
จริง คือเวอร์ชั่นเก่ามันเวอร์ชันแรกอะมันก็เป็นเวอร์ชันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแต่สำหรับเราอะ เราชอบ feel แบบว่าฟังสบายๆแบบนี้มากกว่าแล้วยังมีความน่ารักอะไรเงี้ย
ชอดัดชอดัดแบบหายโบทีเวลาฉันโทรหาเธอบอกเป็น introvert แต่เธอไปกับเขาแบบนั้น no no date หยอดคำหวานแทบตายเธอบอกอยากกินโยเกิร์ตใส่แบบหนักนะฉันก็หนักขวาที่กับเขาจะจบก็ใส่ยากับมัดมารูปที่หัดทากับฉันจะลองเป็นหมัดขวารวมมันปากซ้ามันโดนขัดขาลงไปอาดฟ้าอกมันหักนะอะไรวะกะจะยิงแบบเน้นจอก็ว่าจะใช้ลูกตื้อแต่เธอดันบอกว่าเน้นหล่อมันอะไรนะรู้แค่ที่แรกก็เป็นต่อที่ชอบทั้งหมดเป็นพอสุดท้ายน้ำตามันไหลเป็นบ่อช็อตฟิว
โหเสียงแบบ เป็นแรปแบบเบาๆแต่น่ารัก โหเราหายใจตอนไหน
ช็อตฟีลแรงไปไหมจะไป
เนี่ยชอบเสียงปอตอแบบเนี้ยช็อตฟีลแรง
กับใครได้ไงและฉันและเธอ ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปง่ายๆเลยรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตแรงไป
เนี่ยชอบท่อนนี้ ดีดี ไม่เธอ
ไหมเธอ
อยากให้ปตออกซิงเกิลเพลงช้าต้องเพราะมากแน่ๆ
มันช็อตแรงไป ไหมเธอ
คือนางร้องเพลงช้าเพราะไง แล้ว inner นางได้อะทุกเพลงอะที่ cover อะ
ช็อตฟีลแรงไปไหมเธอไปกับใครง่ายๆแล้วฉันและเธอ
ฟิล โอ้ยดีงามมากเลยอะ
ลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไป ง่ายๆเลยรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเธออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไปง่ายๆเลยรอ
เพราะมากอะเวอร์ชันนี้อะ
คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิ
ดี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  รู้
รู้ส
โอ้โห high note
ิ มันช็อตแรงไปไหมเธอ
ไป ไหมเธอ ฟังสบายสบายเดี๋ยวต้องเป็น playlist เพลงใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ มันช็อตแรงไปไหมเธอ
แรงไป อืม
มันช็อตแรงไป
ไป
ไหมเธอ
โอ้โหสายตาละลายไปอีก เก่งมากค่ะปต ปตอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงช้าเพราะมากนะ คือเพลงช็อตฟีลแรงไปไหมเวอร์ชันปกติก็คือน่ารักสนุกสนานแบบว่าแบบ เอ็ม วี น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เพลงนี้ก็คือเป็น feel แบบคนละ feel แบบเพลง live session อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปตอ่ะ เป็นคนที่ร้องเพลงช้าคือแบบมันจะอินแล้วก็แบบ feel แล้วเพลงมาทำ เวอร์ชันแบบ น่ารักน่ารักมีจังหวะเดียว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 อะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบอะคือชอบฟัง เป็นต่อร้องเพลงช้ามากกว่าเพลงเร็วอะคือเพลงเร็วน้องก็ทำได้ดีนะแต่เวลาน้องร้องเพลงช้าเสียงน้องอะ มันจะแบบนุ่มๆนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบฟังแล้วมันจะแบบเออสบายอะเราชอบฟังเพลงช้าอยู่แล้วพอฟังแล้วมันจะสบายหูแบบสบายใจแล้วก็แบบฟังได้เรื่อยๆคือเปิด วนซ้ำวนวนซ้ำ มันมีเพลงหนึ่งของปตที่เราฟังเป็นร้อยๆรอบเลยก็คือเพลงรักแท้เวอร์ชั่นที่น้องแต่งเนื้อจีนด้วยอ่ะ อันนั้นอ่ะเราช่วงที่น้องปล่อยมาแป๊บเดียวคือเป็นแสนวิวอะแล้วก็มีดราม่ามีอะไรก็ช่างมัน เราดาวน์โหลดอะ มาฟังแบบ นานมากคือฟังวนไปคือเราชอบเวอร์ชันนั้นมากอะอยากให้เป็นต่อร้องเพลงแนวนี้มากเลยอะ ยังไงนะคะก็อยากให้น้องๆทุกคนสนับสนุนรัดวันกันเยอะๆแม้ว่าน้องรัดวันจะไม่ได้ค่อยมีงานร่วมกันนะแต่น้องก็คือมีสังกัดของแต่ละคน ก็อยากให้ทุกคนที่เป็นเลเซอร์หรือว่ารักยิ้มอะไรเงี้ยก็ยังติดตติดตามผลงานน้องๆต่อไปเราก็ถือว่าเป็นเลเซอร์ละกันเพราะเราก็คือชอบทุกคน เราก็ยังเป็นเลเซอร์ที่ติดตามผลงานของเป็นต่อแล้วก็ทุกๆคนต่อไป ไงก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นต่อด้วย อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มารับชมคลิปของเรา เดี๋ยวไปชมกันคลิปหน้าว่าเราจะ reaction อะไรค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ